สนะสมบูรณ์มีมูลมั่งลายมา เป็นเอกลักษณ์คือจักสารตำแผ่น เคยมีมาเขาลือสากันทั่วแดน น้องสอดก็สวยน้องอวยขาอวยแขน
อ้าวบ่เปียก
สาวน้อยอ่อนแอนตำแผ่นจากแม่นงาม
สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี วัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อๆกับว่าเอเซนเคยพี่น้อง มื้อนี้ว่าเอ มากินข้าวแกงพี่น้องมางุมหอย กะคลิป พี่น้องเบิ่งก็สิเห็นเนาะว่าเอมาปิ้งเห็นอีเห็นพี่น้องกับพวกทีมงานเนาะกับพวกบ่าวดอน มื้อนี้เพิ่นมาก่อนพี่น้องได้นับมาเพิ่นมาอำลังเด้พี่น้อง โอ้ รายได้อยู่เหรอ กะ กะสิเป็นยามเพ่นๆพี่น้องเที่ยงๆนี่แหละ ไม่ได้ว่า มากินข้าวแกงนี่พี่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องได้ไปเบิ่งกันเนาะว่าสิได้จะได้เนาะ กะภาคนี้ก็จะเป็นแบบขี้หินพี่น้อง น้ำมันบกกันเนาะ อืมขาวเลยอู้ปลา ยามกลางคืนมันเยี่ยงหอยพี่น้องก็สิไหลอยู่ บรรยากาศ ก็ฮ้อน เออ อู้ปลาลายเนาะ
พี่นะจักหมองหอย
นี่เด้อโอ้สบายดีบอลอน เฮ้ยได้อยู่เหรอ
สบายดี พี่น้อง กระได้อีดอก
โอ้เก่งเก่งเจ้าเคยเห็นนี่เจ้าว่าหานี่ ใส่ของมาสากลว่าแถวโอ้สบายดีมาแถว
สวัสดีพี่น้อง
วันนี้เพิ่นเป็นงบแล้วว่าเอใส่กำลังใจเนาะสบายดีมาสากล
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ขอยืนให้กำลังใจด้วยสนะเด้อ
โอ้
คือว่าไปงบอยู่ผู้
อยู่ในกันไหนกัน
หันมองง้อยจี
ฮะ
อยู่ฮะ
ไปเอาจี้
จีน เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
มันยังดีอยู่
<laughs> มันปลามันปลา ใส่ด่ะ
ลงมาที่เจ้าบ่นะคอยจะลงมาอันจึงม่วนนำกัน
ใจเย็น โอ้
เก็บหน่อยดิเอ๊ะ
ปลาสีอะไรแหละ
เอาลายๆบ่
รอแถวมานเฮ้ย
จบนะก็มัน เนาะแฮง มีแต่ห้อยนะฮะ โอ้ยมันบ่กิน บ่อ่อนนะอย่าเราพูดเนาะ
มันบอกกินไงบอกกิน ไปเกี่ยวเหรอ ตัวนี้เขาก็สิได้ยับง่ายมากพี่พี่น้องเนื้อก็อยู่หามันเบิดล่ะได้สิง่ายมาเอาแถวนี้ มันเลือกลายอยู่ฮะเลยหมดอยู่นี่มันไอเหยียบเอา อยู่ไสนี่แหนะมองมา
เฮ้ยมองนี่บ่
เออ
ลงที่ไหนฟ้าลง
โอ้ยอย่าอันนี้กัน
ทุกเอี้ย
โอ้ขากเดียวใช่นี่เนาะ อู้ปลาปลา เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยสอดเด็ดสอดเด็ด ไล่บ่ เอาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ ขึ้นแล้วเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง ก็ได้บ่ได้ดอก ก็ได้เติบแล้วเนาะ
ยังไม่นี่เลยแถว
ไล่เติบอยู่ ตอนนี้เขากำลังเกียม
ว่ากู
อุปกรณ์กำลังสิเฮ็ดเนาะ สิมาต้มแล้วก็มาผัด โอ้ มันเบียร์บ่นี่ โอ้ มาสกลมีแต่เบียร์เฮ้ย
คนในเมืองเลย
แม่
เฮ็ดแบบคนในเมือง
กะสิต้มน้ำทาพี่น้องเอ้ย
มันเบิดสามเบิดสี่เดี๋ยวจักกูจะแรง เอาลูกเลยมั้ยเดี๋ยว
ล้างก่อนดิ
บ่ได้นะ
ไอรอนเทื่อแน่สิไปล้างหอย เยี่ยม มันมีใส่กระถุงมาเนาะ ให้ได้ถอกนี่
นะยังมาต้มแงะออกจากกระดาษไหม
ต้มแล้วก็ยังสิแงะอยู่
ล้างบ่
ต้มเทื่อละน้อยซ้ำมันแงะออกมันก็จะเอา
น้ำได้ผม
ล้างบ่หรือบ่ล้างนี่
เพื่อน้ำน้อยออก
ล้างบ่ บ่ล้างบ่ล้าง เราจะล้างไหม หอย ให้บ่ได้บ่ได้ บ่สกลเพิ่นว่าพ่อได้เฮานี่พ่อกินล่ะ เอาบ่ได้ ล้างไว้หนึ่ง โอ้ได้บ่ได้
เอาแซ่บเด้อเอายังมื้อนี่เอาแซ่บๆบ่เสียหน่อย
ก็เสียแต่ว่าเสียบ่เสีย
มันกิ้งซื้อมาอะไรอยู่บ่
ทุกลิตรใช่ไหมเอามา
ศาสตร์โอ้ย เอ้ยกินมาเอาศาสตร์นี่เองมานั่ง
เฮ้ย
เอาศาสตร์
บอย
ใส่เนี่ยหายใส่หน้าแถว
นะ
นั่นแหละ
เอาซ้ำมันเนี่ยซ้ำก็บ่ได้มาเอาซ้ำมันนะ
เอียงนี่ กินแต่เบียร์เลย เดี๋ยวไปเจอกันพี่น้องตอนกินเนาะ เนาะพี่น้อง
โอ้ขวัญ
ตอนนี้เรากำลังเกียม เอาหอย
มาตัวนี้
ลวกหอยพี่น้องโอ้โห ลวกหอยมาสกุลโอ้ คักเนาะ
มันได้
บอลอยก็บอกแถวกำลังแกะ ว่าอย่ายืนให้กำลังใจซื้อเด้อ กินข้าวแกงพี่น้องเลย
อ่า save ตัวเองเป็น save นะจ๊ะนะเนาะ
หืม
ส่งเสือเนาะ save ตัวเองมาเลยเนาะ
หนาว
เก่าเนาะ
ที่จะได้กินผัดบ่
ผัดขี้เมา
ผัดขี้เมา <laughs> เป็นว่าผัดขี้เมาหอย
เป็นเบิด นะว่าเนาะ กินเป็นเบิดพวกของกินเฮาเฮ็ดจังได๋กินจะเป็น แต่เบิ่งมามันกินขี้มันยังบ่ตาย
โธ่
สิโอ้ยยังก็ได้เติบพุ่นแหละ
บรรยากาศ
ไปด่างออกอีกแล้วนะ
พังนั้นก็สิเป็นบ้านเกียงโพเนาะ พังเบิ่งน่ะเกียงบ้านเกียงโพ พังเบิ่งนี่ก็เป็นบ้านปากห้วยปากห้วยด้านในด้านในปากห้วยพี่น้อง
อืม น้อยแม่มันดิ บ่มีหมองเลยสินั่ง นั่งอยู่นอนอย่างแกนเนาะ ถ้าหาดกเนาะ
นะพี่น้องตอนนี้ก็ได้เตรียม พอครัวเฮาเนาะเตรียม สิผัด ผัดกะเพราบ่
ผัดหอย
ผัดผัดเผ็ดหอย
อืม
หอยกาบกี้
ใส่อีกแล้วใส่อีกได้ได้ด้วย
เฮ็ดเป็นเนาะบ่าวรอดบ่าวกลนี่เนาะเออแม่นบ่าวรอดเฮ็ดบ่เป็น
ทุบเอาบ่ ทุบอันนั้นเอาบ่ใส่เบิดหันบ่ก่อน
ใช่
มันจังแซ่บเนาะ
เปลืองเหรอ งานเปลือง
<laughs>
ใส่เบ็ดนี่ตัว
เมนูพี่น้องเอ้ย ก็เป็นแต่กินคือเราอยู่เลยล่ะ ไหลปลาลูกตัวหนึ่งเนาะหารสี่ <laughs> เบาสกุลจับไหลเบาวิ่งงมหอย เพิ่นนี่ก็มานแต่ปลาเนาะเพิ่นนี่เนาะ
ย้อน ย้อนสิงุมปลายังสิได้ได้นะ
นักเลงปลาดุกนี่เสียสายยะเพิ่นนักเลงปลาดุกพี่น้อง
ยังเป็นของนะ
ใจเย็นบ่
โอ้
ใช่นะน้ำมันหมูตัวเหมือนน้ำมัน
ใส่อีก บ่น้ำมันพืช
น้ำมันน้ำมันพี่
ใส่เบิดตัวนะสิปาไปหยัง
เอ๊ะ
เอาถิ่มบ่ต้องเอามืออ่ะ บ่ตัวใดมันอ่ะอันนี้ก็เอามืออ่ะ
อู้จานลูกหนักด้วยอีกนะฮะ
ไว้เพิ่นบอกสิเฮ็ดนี่น่ะ
อย่าให้เกาะเพิ่น
โอ้เธอเอ้ย
ตัวสิไปสูดมันแห้งที่เฮาคดอยู่หนึ่งนี่หมอนี่ไปสิคนบ่ได้
คนได้อยู่ดิ
ลงเลย โอ้เฮ็ดเป็นเฮ้ย
ทุบอะไรกันเด็ด เจียวขิงนำอีกบ่
ใส่ขิงมันจั่งแซ่บมันเฮ็ดแบบอาหารเวียดอาหารจีน
เหมือนใน TikTok นะเขายังหมักใส่ขิงเนาะ
อืมใช่
เอ้ยที่แหละ
ถึงว่าอีก ในอันเดียวพวกนี้เนาะ เครื่องหอมนะครบเนาะมี
โอ้คักคัก
หัวหอม
หอมห่วยอยู่เนาะ
กระเทียมขิง พริก เอาปลาให้ก้นลงก่อนฮะปลาลูกน้ำ
โดยโดยโดย
มันจังสิสุก
โอ้หอมห่วยแต่แซ่บเนาะ กินอยู่กลาง แคบน้ำเซ่ บรรยากาศก็ได้เนาะ
ให้ที่เลย
นี่
พอดีแต่ไผ่ใช่ไหม
หอมห่วยๆอยู่เลย หิวหิวเขาเด้ อะไรเคี้ยวช่วยที่ถิ่ม อ่าลงด้วยนะ
อ๋อ
เททิ้งถิ่มนะ
มันก็เป็น
กินกับข้าวหุงหมดแล้วเนี่ยนี่ครับดิ
อืมเดี๋ยวปรุงเอาคนถา
เนาะ
เดี๋ยวปรุง
โอ้ เปลี่ยน ปกหัว
หนึ่งโลอันนู้หอมเลย
เอาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ได้ที่ได้ที่ละ อ่าที่มือบ่าวสากล
เอาเบิ่งเอามาพี่เบิ่งวันนี้
ที่มึงมาลอน ก้มก้มก้มโอ้ผักกันดีเลย
ปงรถปงรถปงรถ
ปรุงยังไงเดี๋ยวนี้
ผิดไหม
ดองเฮ็ดคือกูเฮ็ดฮะหมูขาน้ำบ่ฮอดดอก
นี่เอาจังได
ทีมไว้ตี
ผัดเป็ดหอย
ทีมไว้ทีมไว้ จะได้คักอยู่บ่
สุดยอดเลย
ทางนี้เลยตี
แซ่บขนาดแซ่บขนาด
เฮ้ยเธออะไรอีซี่แต่ว่า โอ้ไปพี่น้องไปเจอกันตอนกิน จะได้เนาะเชฟเพิ่น
เจ้าหนาเนาะหุงมาเนาะ
สาดก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ย
โอ้
ขอโทษเด้อไหมเด้อเอามื้อหน้าเนาะ
คักคักคักมานี่
จับไปนี่สิ
ชิมเลยกินก่อนได้เลยนะ
จับไป
เอาดูบ้าง โอ้ข้างในข้างใน อ้าวบ่วงเหีย
นี่หนามดังๆ
โอ้มาสิจะเปลี่ยนเอาถ่วง
เป็นจังได
หักอยู่
ใครวะ
อืม
สี่สิบเจ็ด
ปลาลูกมีสี่ตอนผู้ละตอนแล้วนะ
เอาก่อนซะอ่ะ
หารโดดผู้ละตอน
อืมบ่วงพวกไหวอ่ะ
ทำไปถ่ายพี่น้อง กินนะให้แห้งมาไว้หักแซ่บแห้ง อืม อ่ะ พ่อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้